ตอนกลางคืนหลังจากทำวัดสวดมนต์เย็นเสร็จ หลวงปู่ท่านชี้ให้พวกเราเห็นโทษของความทรนงเย่อหยิ่งลำพองจองหองอวดดีว่า เป็นเหตุทำสัตว์ให้เห็นแก่ตัวจิตใจคับแคบและกระด้างขาดปัญญา รวมทั้งต้องรับความทุกข์ยากลำบากในที่สุด ท่านเปรียบถึงคนประเภทนี้ว่าเหมือนภูเขาที่สูงขึ้นมีแต่หินแต่กรวดไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่ให้ประโยชน์ มีแต่ต้นไม้เล็กที่เป็นไม้หนามและไม่สามารถจะเป็นประโยชน์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ ทั้งยังไม่เป็นที่ปรารถนาของใครอีกด้วย แล้วท่านก็ยกประโยชน์ของสัตว์ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนว่าเป็นผู้ละเอียดอ่อนจิตใจเมตตามีความเอื้ออาทรไม่เห็นแก่ตัวเป็นที่ต้องการของครูอาจารย์ที่มีสรรพวิชาทั้งหลาย เป็นบุคคลที่ควรจะรับการถ่ายทอดวิชาการ จนกลายเป็นคนมากไปด้วยปัญญา พาตนให้เป็นที่ต้องการของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะอาจให้สาระประโยชน์แก่สรรพสัตว์ได้มากมายมหาศาล เปรียบเหมือนดังแอ่งน้ำตีนเขาที่เป็นประโยชน์และต้องการของสรรพสัตว์ ทั้งที่มาจากที่ไกลที่ใกล้พากันมาให้ความสำคัญดังที่เป็นอยู่ในเวลานี้ คืนนั้นพวกเราพากันปักกลดพักไม่ไกลจากแหล่งน้ำมากนักแต่ก็ไม่ใกล้จนเกินไป หลวงปู่ท่านให้เหตุผลว่า ถ้าพักอยู่ใกล้แอ่งน้ำมากนักก็จะทำให้สัตว์ป่าไม่กล้ามากินน้ำ ทั้งยังอาจเป็นอันตรายจากสัตว์ร้ายได้ด้วย รุ่งเช้าพวกเราตื่นสายเช่นเคย เพราะตื่นขึ้นมาก็เห็นหลวงปู่เก็บกลดและเครื่องบริขารต่างๆเรียบร้อยพร้อมที่จะออกเดินทางต่อแล้ว เณรกบถามท่านว่าหลวงปู่ตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านบอกว่าตื่นตั้งแต่ไก่ป่าตัวแรกมันขันแล้วพร้อมกับพูดเสียงดังว่า ไม่ได้เราเป็นลูกน้องเขาต้องทำอะไรให้รวดเร็วประเดี๋ยวลูกพี่เขาจะคอยเสียเวลา พวกเรารีบทำภารกิจส่วนตัวและเก็บบริขารเพื่อรอฟังคำสั่งของพระหัวหน้าทั้งสองรูป ต่อมาพระดำรงก็พูดขึ้นมาว่า เราจะออกเดินทางไปทางไหนดี ทุกคนพากันส่ายหน้ายกเว้นหลวงปู่ท่านยืนเฉย พระดำรงกับพระไพศาลหันมามองท่านเป็นเชิงขอคำแนะนำ หลวงปู่ท่านพูดว่า อาตมาไม่รู้หรอกจ้ะ สุดแท้แต่หัวหน้าจะนำก็แล้วกัน เห็นว่าศึกษาสอบถามหนทางจากชาวบ้านมาแล้วเป็นอย่างดี กระผมมิบังอาจออกความเห็น ดูเหมือนท่านกำลังลองใจให้พระทั้งสองรูปได้รู้ว่า ถ้าคิดจะรู้อะไรต้องรู้ให้จริง ไม่ใช่รู้แค่คำบอกเล่าและนำเอามาเป็นความรู้ของตน ท่านหัวหน้าทั้งสองจะนำไปขึ้นเขาลงห้วยผมก็เอาด้วยทั้งนั้น เป็นอันว่างานนี้คงต้องเดินสำรวจป่าอีกแล้ว พระไพศาลก็พูดขึ้นว่า หลวงปู่ท่านไว้วางใจให้เราเป็นหัวหน้า เราก็ต้องแสดงความสามารถหน่อย ว่าแล้วพระไพศาลก็ร้องว่า ทุกคนโปรดตามข้าพเจ้ามา หัวหน้าทั้งสองพาพวกเราบุกป่าฝ่าดงหนามขึ้นเขาลงห้วย บางครั้งถึงกับไปติดหลงอยู่ในหุบเขาไม่เห็นทิศทางที่จะต้องไป พระดำรงได้ใช้ให้ข้าพเจ้าและเพื่อนเณรปีนขึ้นต้นไม้เพื่อดูทิศทางของพระอาทิตย์ว่าอยู่ทางไหน เมื่อขึ้นต้นไม้ดูทิศแล้วยังมองไม่เห็นทาง พระหัวหน้าทั้งสองก็ได้สั่งให้พวกเราแยกออกเป็นสองสาย เพื่อจะเดินหาทางออกจากหุบเขา เพราะแสงตะวันเริ่มจะน้อยลงทุกที ข้าพเจ้าสังเกตเห็นหลวงปู่ท่านอมยิ้มอยู่ตลอดเวลา เมื่อพระหัวหน้าบอกให้พวกเราแยกกันเดินหาทางออกจากหุบเขา หลวงปู่ท่านก็ทรุดนั่งลงพร้อมกับพูดว่า โอ้ยไม่ไหว มันปวดหัวเข่า ผมจะนั่งรอพวกท่านอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน ถ้าเจอทางออกแล้วก็ให้ส่งเสียงเรียกผม ผมจะตามไป เวลาผ่านไปประมาณ2 ชั่วโมง ดูนาฬิกาเกือบจะ5 โมงเย็นอยู่แล้ว ทุกคนเลยมีสีหน้ากังวลกลัวว่าจะหลงอยู่ในหุบเขานี้ น้ำก็ไม่มี ยุงก็มาก งูก็ชุม อากาศก็อับชื้น บรรยากาศรอบข้างดูแล้วไม่น่าไว้วางใจเลย เมื่อเห็นว่าจะมืดแล้ว ต่างฝ่ายต่างก็พากันตะโกนเรียกกันให้มารวมตัวอยู่ที่เดิม ครั้นมาถึงหลวงปู่ท่านก็ถามยิ้มยิ้มว่า เป็นยังไงบ้างท่านหัวหน้า เจอทางออกไหม พวกเราทุกคนทรุดลงนั่งคุกเข่าก้มลงกราบ พระหัวหน้าทั้งสองได้กล่าวขึ้นว่า พระอาจารย์ปู่ครับ ศิษย์ผิดไปแล้ว ศิษย์ไม่มีปัญญาหาทางออกจากหุบเขานี้ไปได้ ขอพระอาจารย์ปู่ได้โปรดเมตตาชี้แนะหนทาง พาเราออกจากหุบเขานี้ด้วยเถิดครับ หลวงปู่ท่านกระโดดตัวลอยขึ้นยืน พร้อมกับถือไม้เท้าแล้วก็พูดว่า อ้าว ไหนพวกมึงบอกกูว่ามึงรู้ทางดีไงล่ะ แล้วตอนนี้ความรู้ความสามารถที่มึงแสดงออกมาก่อนหน้านี้ มันหายไปไหนหมดละวะ แล้วท่านก็สอนว่า ทีหลังน่ะจำไว้ว่า อย่าอวดดี ถ้ายังไม่มีดีออกอวด หนทางเมือง หนทางทะเล หนทางในป่า มันคนละทาง มันจะเอามาเปรียบเทียบคาดเดากันไม่ได้หรอก กูจะเมตตาเห็นแก่พวกมึงอีกสักครั้ง ว่าแล้วท่านก็หันหน้าไปทางภูเขา ยกมือพร้อมไม้เท้าขึ้นประนมอยู่ครู่หนึ่ง แล้วท่านก็สั่งว่า เดินตามกูมา แต่ต้องเดินให้ทันนะ ถ้าอยากออกจากหุบเขานี้ หลวงปู่พูดแล้วท่านก็เดินนำพวกเราอย่างรวดเร็ว ทุกวันนี้ข้าพเจ้ายังคิดไม่ตกว่า หลวงปู่ท่านนำพาพวกเราเดินวิ่ง ลอย หรือว่าเหาะกันแน่ ท่านทราบไหมว่าความมหัศจรรย์ในโลกนี้มีจริง พวกเราใช้เวลา2 วันเต็มกับการเดินออกมาจากบ้านชาวมอญ เดินได้ระยะทางคิดว่าน่าจะได้ระยะทางร่วมถึง50 กิโล แต่หลวงปู่ท่านพาพวกเราเดินออกมาจากหุบเขาเขาขนึง และกลับมาถึงหมู่บ้านมอญที่เดิมใช้เวลาแค่1 ชั่วโมงเศษเท่านั้น เป็นอันว่าทุกคนเดินกลับมาถึงบ้านชาวมอญอีกครั้งในเวลายังไม่ทันจะค่ำ พอมีเวลาหาที่พักปักกลด หลวงปู่ท่านสั่งให้ปักกลดห่างจากบ้านพอประมาณ จะได้ไม่เป็นการรบกวนพวกเขามากนัก เราพักกันอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านณที่นั้นมีลำธารเล็กๆน้ำใสไหลเย็นสามารถมองเห็นตัวปลาได้เป็นอย่างดี พอพวกเราสรงน้ำเสร็จเรียบร้อยก็พากันไปรวมสวดมนต์เย็นกันที่ลานบริเวณกลดของหลวงปู่ รุ่งขึ้นจำได้ว่าเป็นวันที่31ธันวาคมพอดี พระหมีเข้ามากราบลาหลวงปู่บอกว่าจะกลับวัดที่บางนากรุงเทพ หลวงปู่ท่านก็ยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่า ทนลำบากไม่ได้แล้วละสิ โบราณเขาสอนให้ออกธุดงค์ก็เพื่อจะฝึกความอดทนดัดกายวาจาใจให้เข้มแข็งและสามารถควบคุมอารมณ์ต่างๆที่เป็นอกุศลให้ลดน้อยถอยลงไปได้ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นผลที่ได้ นอกจากจะมาเรียนรู้การฝึกชีวิตให้สันโดษกินน้อยนอนน้อยใช้น้อยฝึกให้มากแล้ว ยังจะต้องเพียรพยายามทำตนให้ผสมกลมกลืนเข้ากับธรรมชาติให้ได้อีกด้วย ให้ทุกส่วนของกายและจิตวิญญาณเข้าไปซึมสิงกับธรรมชาติ และให้ธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกับพลังปราณวิญญาณรวมทั้งจิต